สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์พรีวิวตู้กาชาใหม่ฮะ ในช่วงที่ 2 ของ patch 3.4 กันฮะ ซึ่งตู้กาชาเนี่ยได้ประกาศออกมาตั้งแต่ต้น patch แล้วเนาะ เป็นทางด้านของตัวละคร Hu Tao แล้วก็เป็น Yelan ฮะ รีรันกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะ4ดาวในตู้ฮะ ดีมากๆเลย เป็นทางด้านของนายน้อย นิงกวง แล้วก็เป็นเป่ยโตนั่นเองฮะ ทางด้านของตู้ฮะแน่นอนอยู่แล้วฮะ มาเป็นทางด้านของอาวุธประจำตัวของตัวละคร Hu Tao แล้วก็ของ Yelan ฮะ แถม4ดาวในตู้เนี่ยถือว่าดีมากๆอีกด้วยนะเรียกได้ว่าตู้นี้ฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าอาวุธฮะผมมองว่าค่อนข้างคุ้มแล้วก็ดีมากๆฮะ เพราะฉะนั้นฮะในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันทั้งหมดเลยฮะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่น มีแนวทางการเล่น มีการจัดทีม มีการจัดอาวุธ artifact ปั้นตัวละครแบบไหนฮะ แล้วก็รวมไปถึงอาวุธด้วย อาวุธชิ้นไหนเนี่ยใช้งานกับตัวละครยังไง อาวุธชิ้นไหนคุ้ม อาวุธชิ้นไหนไม่คุ้มฮะ เป็นเหมือน mini guide คร่าวๆ เหมือนเคยฮะ ผมจะพาไปดูกันที่ตัวละครตัวแรกก่อนเลย นั่นก็คือ Hu Tao นั่นเองนะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easycard ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ID Password หรือว่าเติมผ่าน UID ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับตัวละคร Hu Tao นะฮะจะมาเป็นตัวละครธาตุไฟ แล้วก็ใช้อาวุธเป็นทางด้านของหอกนั่นเองนะฮะ Hu Tao เนี่ยจะมาเป็นตัวละคร main DPS หลักฮะที่ทำ damage ในสนามได้อย่างรุนแรงมากเลยฮะ gameplay หลักเลยของตัวละคร Hu Tao ฮะจะเป็นการกด skill ธาตุเนาะเพื่อเคลือบการโจมตีปกติฮะเป็นธาตุไฟทั้งหมดเลยฮะและก็ตรงนี้เนี่ยเราใช้การ combo ฮะกดชาร์จตีชาร์จตีเพื่อพุ่งแทงไปด้านหน้าไปเรื่อยแบบนี้นั่นเองฮะผมก็จะมีภาพขึ้นให้ดูไปพร้อมกันเนาะทางด้านตรงนี้ฮะเมื่อเคลือบไฟแล้วเนี่ยทำการพุ่งชาร์จตีนะฮะสามารถทำ combo ระเหยได้ฮะซึ่งเป็น combo หลักเลยของตัวละคร Hu Tao ฮะทำระเหยที่เนี่ยถือว่าแรงมากฮะแต่ว่าความยากของ Hu Tao เนี่ยก็จะมีเหมือนกันฮะนั่นก็คือการ cancel animation ฮะ Hu Tao เนี่ยที่ C0 ฮะเราต้อง cancel animation ด้วยการกดชาร์จตีฮะและกดปุ่มกระโดดฮะเพื่อเบรกแล้วก็สามารถกดชาร์จตีครั้งต่อไปได้ฮะเพื่อเบรกไม่ให้ตัวละครของเราเนี่ยไหลเลย monster ไป และก็เพื่อให้ชาร์จตีครั้งต่อไปได้อย่างรวดเร็วที่สุดฮะและก็ประหยัด stamina ด้วยนั่นเองเนาะส่วนใครที่มี C1 เนี่ยสามารถ dash cancel ได้ สบายๆเลยอย่างแน่นอนฮะแต่ว่า Hu Tao เนี่ยก็จะมีอีกทีมหนึ่งเหมือนกันที่สามารถเล่นได้นะฮะก็จะเป็นทีมมะเฟืองระเบิดฮะตามภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยทีมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมทางเลือกสำหรับ Hu Tao นะฮะสามารถเอามาเล่นได้เช่นเดียวกันแต่ผมก็จะค่อนข้างแนะนำฮะไปเล่น combo ระเหยก็จะค่อนข้างรุนแรงกว่าฮะแต่ว่าทีมนี้เนี่ยเอาไว้จัดการกับ monster ที่เป็นหมู่ฮะแล้วก็ไม่อึดมากเนาะก็จะเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะฮะไม่ต้องไล่แปะน้ำทีละตัวอันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับในเรื่องของการจัดทีม Hu Tao นะฮะเมื่อกี้ก็ได้ดูไว้เนาะเล่นคู่กับตัวละครธาตุน้ำเป็นหลักฮะจะเป็นเย่หรานก็ได้จะเป็นทางด้านของนายน้อยก็ได้เช่นเดียวกันฮะส่วนอีก2ตัวละครที่เหลือเนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้ฮะขอแค่อย่าขัด combo ธาตุกับ Hu Tao ก็เพียงพอนะฮะใส่เป็นตัวละครธาตุหินฮะจงลีอัลเบโดได้เหมือนกันใส่ตัวลมไป1ตัวใส่ไปเน็ตไปฮะเพื่อแปะไฟจะได้กระจายธาตุได้ก็ได้เหมือนกันฮะหรือใส่2น้ำเลยฮะเย่หลานายน้อยก็ใช้งานได้เหมือนกันฮะหรือว่าจะเป็นทีมเมื่อกี้ฮะเล่นกับตัวละครธาตุไม้เนาะกับนาฮิดะกับตัวอื่นฮะก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันเป็น combo ทางของมะเฟืองระเบิดไปถือว่าใช้งานกับ Hu Tao ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ Hu Tao เนี่ยเราจะเน้นไปที่ค่าพลังชีวิตเนาะแนะนำว่าค่าพลังชีวิตฮะควรจะมีอยู่ที่ประมาณ 30,000 ฮะส่วน cri rate ก็ควรจะมีอยู่ที่ 60 ขึ้นไปนะฮะ70 ได้จะดีมากเลย cri damage เนี่ยผมมองว่าแล้วแต่เพื่อนจะหาได้เลยนะ150 170 แล้วแต่อาวุธที่ถือนะฮะใครถือ Homa ก็สัก 200 ประมาณนี้ฮะส่วนชำนาญธาตุสำคัญมากๆเลยแนะนำว่าให้มีฮะ100 200 ขึ้นไปถือว่าจะโอเคมากๆเลยส่วนค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใส่เซต4ชิเมนาวานฮะไม่ต้องมีเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าเซตคิมสันเนี่ยมีสัก 10% 20% จะค่อนข้างโอเคมากๆนะผมจะแนะนำกลุ่มดาวที่1มากๆเลยสำหรับใครที่ถามผมนะกลุ่มดาว C1 ฮะทำให้ Hu Tao เนี่ยเวลาชาร์จโจมตีฮะจะไม่เสีย stamina ทำให้เราเนี่ยสามารถ dash cancel ได้อย่างสบายๆเลยฮะใครจะเปิดฮะแนะนำที่ C1 ก่อนอาวุธนะจะค่อนข้างโหดมากเลยฮะสำหรับ Hu Tao ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเหมือนเดิมเลยใครที่รอไกด์ Hu Tao ฮะแบบฉบับอัปเดตฮะล่าสุด 3.4 เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปลงให้หลังจากคลิปนี้ฮะก็สามารถกดติดตามรอเอาไว้ได้เลยนั่นเองนะฮะและก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะเราจะมาดูกันที่ตัวละครรีรันอีกหนึ่งตัวฮะนั่นก็คือเย่หลานฮะสำหรับเย่หลานเนี่ยจะตรงข้ามกันกับ Hu Tao นะฮะเย่หลานฮะจะมาเป็นตัวละคร sup DPS ฮะที่โหดมากๆเลยแล้วก็มาเป็นธาตุน้ำใช้ธนูด้วยฮะ gameplay หลักนะฮะของตัวละครเย่หลานเนี่ยคือการกด EQ และสลับตัวออกฮะใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยจะเหมือนกับตัวละครนายน้อยมากๆฮะกด ulti ฮะแล้วก็กด E ฮะเพื่อ gen พลังงานแล้วก็สลับตัวออกฮะหลังจากนั้นฮะตัวละครในสนามฮะทำการโจมตีปกติลูกเต๋าของเย่หลานเนี่ยก็จะโจมตีเสริมเข้าไป ทำ damage ฮะพร้อมกับแปะน้ำด้วยแถมมีพรสวรรค์ฮะตัวละครยืนสนามเนี่ยจะได้รับโบนัสเสียหายเข้าไปอีกฮะถือว่า damage ค่อนข้างหนักหน่วงมากนะทีมของเยหลานเนี่ยจัดทีมได้กว้างมากเลยฮะจะเป็นทีมที่เล่นกับ Hu Tao ฮะก็สามารถเล่นได้ทีมไรเดนเนชั่นฮะก็เล่นได้เป็นทีมที่ทางด้านของไม่มี combo เลยเน้นแค่โจมตีปกติเอา damage ของเยหลานฮะก็ยังคงสามารถเล่นได้ทีมมะเฟืองฮะไฮบาบูมก็สามารถเล่นได้ฮะเยหลานถือว่าเป็นตัวละคร support ที่ดีมากเลยไปได้กับทุกตี้กับทุกทีมฮะขออย่างเดียวเลยฮะขอแค่ตัวละครยืนสนามเนี่ยเน้นการโจมตีปกติให้ ulti ของเยหลานฮะมันพุ่งออกไปแค่นี้ฮะก็สามารถใช้งานได้แล้วเนาะเพราะว่าเยหลานเนี่ยเป็นตัวละครที่แปะน้ำได้ดีมากฮะแล้วก็ damage ฮะค่อนข้างรุนแรงมากเช่นเดียวกันแถมมี buff damage อีกด้วยนะการจัดทีมของเย่หลานเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเนาะว่าไปได้ทุกตี้ไปได้ทุกทีมนะฮะแต่ว่าตี้หลักของเย่หลานณปัจจุบันนี้ฮะก็ไปกับ Hu Tao ฮะไปกับ Hu Tao นี่จะโหดมากฮะเป็น Hu Tao เย่หลานน้อยๆเนี่ยโหดมากๆหรือว่าจะเล่นเป็นทางด้านของไฮบาบูมมาเฟืองฮะเล่นคู่กับนาฮิดะได้ damage มาเฟืองด้วยได้ damage ของเย่หลานเองด้วยฮะก็ถือว่าโหดไม่แพ้กันฮะหรือว่าจะไปฮะอีกทีมหนึ่งที่โหดมากไม่แพ้กันเป็นทีมไรเดนเนชั่นฮะเป็นไรเดนแล้วก็เป็นเย่หลานฮะเบเนตเซียงหลิงแบบนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเย่หลานเนี่ยก็จะเน้นไปที่ค่าพลังชีวิตอีกแล้วฮะมีค่าพลังชีวิตฮะสัก 20,000 กว่า 30,000 เนี่ยกำลังดีเลยฮะแล้วก็สำคัญเลยฮะอัตรา crit ของเย่หลานฮะ 70% ได้ยิ่งดีเลยเพราะว่า ulti เนี่ยจำนวนฮิตค่อนข้างเยอะฮะ crit damage อันนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสฮะเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ที่ซีเรียสจริงๆฮะคือค่ารีพลังงานฮะผมแนะนำว่าควรจะมีประมาณ200 ขึ้นไป 220 เลย แล้วก็สำหรับกลุ่มดาวที่ผมจะมาแนะนำฮะเย่หลานเนี่ยที่ C2 ก็จะค่อนข้างโหดมากเลยฮะเพราะว่าจะได้ damage ลูกศรน้ำอีกหนึ่งนัดแถมขึ้นมาฮะนอกจากจะได้ damage แถมแล้วเนี่ยก็ยังช่วยแปะน้ำได้อีกด้วยนะแถมระหว่างทางฮะเราจะได้ C1 มาทำให้เรากด E ได้หนึ่งรอบฮะเราสามารถลดค่าพลังงานไปเติมค่า crit damage เติมค่าพลังชีวิตฮะทำให้ damage นั้นเนี่ยแรงยิ่งขึ้นด้วยก็เหมือนเดิมนะฮะคลิปอัปเดตฮะของเย่หลานเนี่ยก็จะตามมาหลังคลิปนี้เหมือนกันฮะเป็นแบบล่าสุดเลย 3.4 นะเพื่อนๆก็สามารถกดติดตามรอไว้ได้เช่นเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะเราจะมาดูกันที่ตัวละคร4ดาวในตู้กาชากันบ้างเลยเนาะก็จะมีอยู่ที่3ตัวฮะจะเป็นนายน้อยนิงกวงแล้วก็เป็นเป่ยโตนะฮะเราจะเริ่มกันที่ทางด้านของนายน้อยก่อนเลยฮะนายน้อยเนี่ยจะมาเป็นทางด้านของตัวละคร support ฮะที่สามารถแปะธาตุได้จากนอกสนามฮะมี damage เสริมแถมให้ด้วยนะถือว่านายน้อยเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่โหดมากๆฮะใครยังไม่มีเลยใครยังกลุ่มดาวไม่ครบนะฮะผมบอกเลยว่ากลุ่มดาวนายน้อยเนี่ยดีทุกกลุ่มดาวยัน C6 เลยฮะสามารถเปิดหาได้ยัน C6 เลยถือว่าคุ้มมากฮะ ใครยังดาวไม่ครบเปิดหาน้อยๆได้เลยฮะตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆ และก็ต่อไปฮะสำหรับนิงกัวเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีเหมือนกันฮะจะมาเป็นท่าของตัวละคร damage หลักธาตุหินฮะสามารถเล่นเป็นตัวละคร burst ได้เหมือนกันฮะเพราะว่านิงกัวเนี่ย ulti ฮะ cooldown น้อยฮะ cooldown แค่12วิเท่านั้นเองแล้วก็พลังงานธาตุฮะใช้แค่40หน่วยเท่านั้นฮะกลุ่มดาวสำคัญเลยฮะของนิงกัวผมมองว่าที่ G2 นะสามารถกดรีประตูได้2ครั้งก็สามารถเพิ่ม damage ได้ฮะแล้วก็ gen พลังงานได้ด้วยฮะแล้วก็สำคัญเลยฮะที่ C6 เนี่ยใครจะเล่นเป็นสาย burst สำคัญมากกด ulti burst ฮะสามารถกดชาร์จตีจะมีหินอีก7ดวงฮะพุ่งเข้าไปอีกสามารถเสริม damage ได้อีกฮะถือว่านิงโกเนี่ยเล่นเป็นสาย burst ได้ใครอยากได้ตัวละคร damage ฮะเอาไปยืนตีเอาไป burst เนี่ยสามารถเลือกใช้งานนิงกวงได้เหมือนกันนะสำหรับเปยโตเนี่ยผมมองว่าเป็นหนึ่งในตัวละคร support ที่ดีแล้วก็เล่นง่ายเหมือนกันฮะกลุ่มดาวสำคัญเลยฮะของตัวละครเปยโตฮะอยู่ที่ C2 ฮะเพราะว่าจะทำให้สายฟ้าของตัวละครเปยโตเนี่ยชิ่งได้อีก2ตัวละครฮะถือว่าคุ้มมากแล้วก็ ulti ของเปยเนี่ยใช้งานง่ายฮะกด ulti แล้วฮะมีโล่ด้วยแล้วก็สามารถ chain ชิ่งกันไปได้เรื่อยๆฮะสามารถทำ damage กับ monster ที่เป็นหมู่เนี่ยได้เยอะมากๆในตู้นี้ฮะผมจะแนะนำให้เปิดหาฮะเปยโตและก็เป็นนายน้อยเป็นหลักนะส่วนใครที่อยากเปิดหานิงกัวเนี่ยผมมองว่าก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันเอาเป็นว่าตู้นี้3ตัวละครถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะแล้วก็สลับในส่วนต่อมานะฮะเราจะมาดูกันที่ทางด้านของตู้อาวุธกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับตู้อาวุธก็ตามภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะจะมาเป็นทางด้านของอาวุธประจำตัวฮะของทั้ง Hu Tao แล้วก็ของเยรานฮะตรงนี้เนี่ยผมจะพามาดูกันที่หอกโฮมาฮะประจำตัวของ Hu Tao กันก่อนเลยสำหรับหอกโฮมาฮะผมมองว่าเป็นหอกที่ดีมากๆแล้วก็สามารถใช้งานได้กับหลากหลายตัวละครมากๆเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Hu Tao เซียวจงหลี่หรือว่าตัวละครใดๆฮะที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้ damage อยากจะได้ crit damage ฮะอยากทำ damage แรงๆผมว่าใส่หอกโฮมาเนี่ยสามารถใช้งานได้หมดเลยฮะหลากหลายตัวละครมากๆเลยแล้วก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะเราจะมาดูกันที่ธนูประจำตัวของเย่หลานกันบ้างดีกว่าฮะธนูประจำตัวของเย่หลานฮะก็จะคล้ายๆกับโฮมาเนาะให้เป็นค่า crit damage ฮะแล้วก็มีหลายๆตัวละครที่สามารถใช้งานได้เหมือนกันฮะเพราะว่าให้ค่าแรง crit แบบโอ้โหมหาศาลเลยฮะ 88.2% กันเลยทีเดียวฮะพลังชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายืนใกล้ๆศัตรูนะฮะเราจะรับ buff ฮะความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ฮะแล้วก็ตรงนี้สำคัญมากฮะแม้ว่าตัวละครตัวนี้ฮะที่ถือเนี่ยจะอยู่ในสนามหรือจะไม่อยู่ก็ตามถือว่าได้หมดเลยฮะเยรานใช้ได้ชายใช้ได้ฟิตใช้ได้ อีกหลายตัวละครฮะที่เป็นตัวละครธนูสามารถใช้งานได้หมดเลย แล้วก็สำหรับต่อมานะฮะเราจะพามาดูกันที่อาวุธ4ดาวในตู้กาชากันบ้างดีกว่าฮะก็เริ่มกันที่ธนูรัดฮะ4ดาวเลยธนูรัดฮะเป็นหนึ่งในธนูที่ผมมองว่าเหมาะกับตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติฮะอย่างเช่นโยอิมิยะอย่างเช่นชายเนี่ยใครที่มีนะฮะสามารถเอาไปใช้งานเอาไปใส่ได้เลยฮะแรงกว่า5ดาวบางชิ้นอีกด้วยซ้ำนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับอาวุธชิ้นต่อมาฮะจะเป็นทางด้านของดาบสั้นหรือว่าดาบเล็กฟาโวฮะอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยเป็นหนึ่งในอาวุธที่ดีมากๆฮะสำหรับ4ดาวมีหลายตัวละครใช้เลยฮะโหเบนเน็ตใช้ได้ฮะนายน้อยใช้ได้จีนใช้ได้ตัวละครอีกเยอะแยะเลยฮะสามารถใช้ดาบฟาโวได้สามารถมาหาไว้ได้เช่นเดียวกันฮะรับรองว่าได้ใช้อย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็สำหรับต่อมาฮะจะเป็นทางด้านของสื่อเวทฟาโวกันบ้างอันนี้ก็ขอไม่พูดเยอะเลยเนาะเพราะว่ามันจะเหมือนกันฮะกับดาบเล็กเลยสามารถใช้งานได้ฮะกับหลากหลายตัวละครและก็สามารถปั่นพลังงานธาตุให้กับทีมได้ฮะอาจจะได้ใช้ไม่ค่อยบ่อยเท่ากับดาบสั้นนะดาบสั้นมีคนใช้ค่อนข้างเยอะและก็แย่งกันค่อนข้างเยอะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเก็บไว้สักอันนึงขัด R5 สักอันนึงก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับอาวุธชิ้นต่อมาฮะจะเป็นทางด้านของดราก้อนเบนฮะเป็นหนึ่งในอาวุธที่สายชำนาญธาตุเนี่ยน่าจะค่อนข้างชอบมากๆฮะอย่างเช่นตัวละคร Hu Tao เนี่ยโหใช้ได้ดีมากๆฮะเซียงหลิงฮะก็สามารถใช้งานได้หรือแม้กระทั่งไรเดนที่เป็นทางด้านของสาย EM สายมาเฟือง Hyper Bloom ฮะก็สามารถใช้งานได้ดีมากๆฮะสำหรับหอกดราก้อนเบนอันนี้และก็สำหรับต่อมานะฮะก็จะเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายแล้วนั่นก็คือลิทิตเบดฮะหรือว่าดาบใหญ่แห่งรีเย่ฮะดาบนี้ผมมองว่าก็ใช้งานได้เหมือนกันนะแต่ว่าดาบใหญ่เนี่ยที่มีออฟเป็นพลังโจมตีฮะผมมองว่ามันมีค่อนข้างหลากหลายเล่มแล้วก็อีกหลากหลายเล่มฮะที่เอฟเฟกต์เนี่ยมันเหมาะกับหลายๆตัวละครมากกว่าฮะเพราะฉะนั้นดาบเล่มนี้ฮะจะเก็บไว้ก็ได้หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้ไม่ค่อยซีเรียสนั่นเองเนาะโอเควันนั้นก็จบนะฮะสำหรับการไกด์พรีวิวตู้กาชาช่วงที่2ประจำ patch 3.4 เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดนึงดีกว่าฮะสรุปคร่าวๆแบบสั้นๆเลยนะฮะตู้กาชาเนี่ยจะมาเป็นทางด้านของ Hu Tao แล้วก็เย่หลานรีรันฮะตู้ตัวละครผมมองว่าดีมากๆเลยใครอยากได้ตัวละคร damage โหดๆฮะก็จะไปหา Hu Tao ใครอยากได้ตัวละคร support โหดๆฮะก็ไปที่เย่หลานฮะสองตัวละครตัวนี้เนี่ยถือว่าโหดมากเลยเพื่อนๆอยากได้ damage หรือว่าอยากได้ sup ฮะสามารถเลือกเปิดได้ตามใจชอบเลยนั่นเองเนาะเก่งทั้งคู่ฮะแล้วก็ตัวละคร4ดาวในตู้เนี่ยผมบอกได้ว่าดีมากๆเลยนายน้อยฮะใครยังไม่มี C6 ฮะสามารถเปิดหาได้เลย เปยโตก็เหมือนกันฮะใครยังไม่ได้ C2 ฮะเปิดหาได้เช่นเดียวกันฮะเก่งมากๆเลยส่วนนิงกวงเนี่ยผมมองว่าอาจจะดูไม่ได้จำเป็นมากฮะใครที่เล่นใครที่อวยฮะก็สามารถเปิดหาได้เช่นเดียวกันนะส่วนใครที่ไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องเปิดหาได้เหมือนกันนั่นเองเนาะแล้วก็ต่อไปฮะทางด้านของตู้อาวุธผมมองว่าคุ้มค่ามากฮะเป็นประจำตัวฮะ Homa คู่กับธนู Yelan ฮะถือว่าโหดมากเลยเพราะเป็นอาวุธฮะที่มี crit damage ฮะเยอะมากๆเลยทั้งคู่ฮะเอาเป็นว่าได้ธนูหรือว่าได้หอกมาฮะดีทั้งคู่ฮะใช้ได้กับหลากหลายตัวละครทั้งคู่เลยนะณปัจจุบันฮะแถม4ดาวระหว่างทางในตู้เนี่ยไม่น่าเกลียดด้วยนะเป็นอาวุธฟาโวฮะดาบฟาโวเนี่ยได้ใช้เยอะมากหอกดากอนเบนณปัจจุบันก็ถือว่าได้ใช้เยอะเช่นเดียวกันฮะถือว่าตู้อาวุธเนี่ยคุ้มค่ามากเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ฮะทั้งมือใหม่ทั้งมือเก่าฮะถือว่าเป็นตู้ที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆฮะเอาเป็นว่าไม่ว่าเพื่อนฮะจะเลือกเปิดอาวุธหรือจะเลือกเปิดตัวละครฮะ
悪くない芽が出たわ。今日も引き続きサボりましょう。
ยังไงก็คุ้มสามารถเปิดได้ตามที่ตัวเองอยากได้เลยฮะ
調子が良くなってから仕事を一気に終わらせるわよ。
อยากได้ตัวไหนอยากได้อาวุธชิ้นไหนฮะสามารถเปิดหาได้เลยคุ้มค่ามากๆฮะและก็เหมือนเดิมนะฮะสุดท้ายนี้สำหรับใครฮะที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมฮะผมจะมีคลิปไกด์อัปเดตให้เป็นแบบล่าสุด 3.4 เลยสามารถกดติดตามรอไว้ได้ที่ช่องของผมนะฮะและก็สำหรับใครฮะที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมณตอนนี้เลยนะฮะก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดฮะผมมีคลิปที่เกี่ยวข้องปักหมุดเอาไว้ให้แล้วนั่นเองนะฮะสุดท้ายนี้ฮะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฮะรบกวนเพื่อนฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย